สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับเบียร์แล้วก็ Perfectcar ที่ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด เราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า นะคะเป็นรถที่ คัดสรรรถดีๆ รถที่มีคุณภาพมาให้คุณดูทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวรีวิวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถ พี พี วี กันนะ เป็นค่าย Toyota Fortuner นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V นะคะ รถเป็นปี สองพันสิบหก นะกำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟ Daytime Running Light เนี่ยก็ถูกติดตั้งเข้ามาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอก แล้วก็ครอบคิ้วโครเมียมมาให้ด้วย ในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้ดีไซน์เป็นแบบโครเมียมค่ะ พร้อมด้วยโลโก้ Toyota ใหญ่ๆแบบนี้เลยทำให้มันดูสวยงามแล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ ดีไซน์ด้านข้างมีซุ้มล้อมาให้ด้วยเป็นซุ้มล้อเล็กๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็น แม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด เป็นแบบ two-tone มาจากโรงงาน ตัวแม็กนี่ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็น่าใช้ค่ะ ระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะสำหรับปี สองพันสิบหก ตัวนี้ยางโยโกฮาม่าด้วยนะหยอกดอกยางยังอยู่เต็มๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวกระจกกันบ้างค่ะ ตัวนี้กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสำหรับกระจกมองข้างของเขาค่ะ บันไดข้างตัวนี้ออกแบบมาเป็นสีดำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูใหญ่แล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกสำหรับตัวบันไดข้างของเขา ระบบเบรกนะคะ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ใส่เข้ามาให้ พร้อมด้วยระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เขาก็ใส่เข้ามาให้ด้วยเช่นกัน พร้อมด้วยระบบ ที อาร์ ซี ป้องกันล้อล็อกฟรี แล้วก็ระบบ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวด้วยนะคะสำหรับคันนี้ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียม รับกับในส่วนของคิ้วขอบประตูด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมทำให้มันดูสวยงามแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนั่นเอง ระบบป้องกันการโจรกรรมใส่เข้ามาให้ค่ะสำหรับในส่วนของตัว Toyota Fortuner คันนี้ กระจกยังเดิมๆทุกอย่างมาจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์มอกตรงกระจกยังอยู่นะสำหรับคันนี้ สภาพโดยรวมตัวสีไม่มีในส่วนของตัวลักยิบหรือว่าสะเก็ดหินใดๆนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่ารอยขนแมวเนี่ยน้อยมากๆเลยสำหรับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะ ด้านบนมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์มาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ระบบไล่ฝ้าหลังมีมาให้พร้อมด้วยระบบปัดน้ำฝนหลังด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วขอบโครเมียมเขามี ตัวโลโก้ Fortuner มาให้ด้วย โลโก้ Toyota ก็มีมาให้เสริมในเรื่องของการมีมิติด้านท้ายนั่นเอง เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยเราจะทำให้เพื่อนร่วมถนนเนี่ยมองเห็นเรารถเราได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจน กล้องมองหลังติดตั้งมาให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ รวมไปถึงในส่วนของด้านล่างมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะว่าห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ให้ออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัว Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ V คันนี้กันต่อค่ะ ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองสำหรับใครที่ตามหารถเจ็ดที่นั่งแบบราคาไม่แพงไม่ราคาไม่แตะล้านเนี่ย คันนี้เบียร์แนะนำมากๆเลยนะ สภาพห้องโดยสารนะคะ โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะใหม่มาก ถูกใช้งานได้ค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆค่ะสำหรับคันนี้เบาะยังเหมือนเดิมทุกจุด ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้เบาะไม่มียุบไม่มีย้วยนะ สภาพพร้อมใช้งานทุกอย่าง แล้วก็ผู้โดยสารตอนกลางเนี่ยติดตั้งระบบ ไอโซฟิก มาให้ด้วยยึดกับคาร์ซีทได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีลูกนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขาค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวได้ลดแรงกระแทกเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยยังสามารถปรับได้ ปรับตำแหน่งได้สูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันให้อีกด้วยค่ะ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆบนหน้าจอนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกมีในส่วนของตัวระบบรองรับในส่วนของตัวระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Toyota T-Connect มาให้ด้วยค่ะ ด้านขวากดดูรอบวัดจอ เอ็ม ไอ ดี ต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจอ เอ็ม ไอ ดี ของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยมี Silver Ring ให้ด้วยนะคะครอบคิ้วโครเมียมมาให้ทำให้มันดูหรูหรามากขึ้นนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญค่ะสำหรับคันนี้ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังตัดลายไม้มาให้นะคะ แล้วก็แถบโครเมียมมาให้เป็นแบบสีก้านออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตแบบลงตัวเลยสำหรับตัวนี้ ไฟหน้า Fortuner คันนี้ให้มาเป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงเวลาได้นะคะ กระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียวพร้อมด้วยระบบป้องกันการหนีบให้ทั้งสี่บานเลยสำหรับรุ่นนี้ ตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ารวมไปถึงในส่วนของตัวปรับระดับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเช่นกัน แผงคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้มีช่อง cool box มาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะแช่เครื่องดื่มก็สามารถแช่ได้เลยนะ อุณหภูมิก็เย็นพอสมควรนะคะ แต่ไม่ได้เย็นจัด ทุกอย่างยังใช้งานได้ค่อนข้างดีค่ะสำหรับในส่วนของตัว Fortuner คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะ มีโหมดสปอร์ตให้ค่ะ แล้วก็สามารถ shift เกียร์ได้ตรงหัวเกียร์ และอีกที่หนึ่งก็คือตรงปุ่ม Paddle Shift ตรงใต้พวงมาลัยตรงนี้ด้วยนะคะ แผงคอนโซลตัดลายไม้มาให้นะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวแผงคอนโซลตรงหัวเกียร์เนี่ยก็ตัดลายไม้มาให้เพิ่มในเรื่องของความหรูหรานั่นเอง มีปุ่ม Eco Mode ใส่เข้ามาให้ค่ะสำหรับขับขี่ในเมืองนะ แล้วก็ปุ่ม Power Mode สำหรับเร่งแซงตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวคันเร่งไฟฟ้านะ ถ้าใช้ในส่วนของตัว Power Mode นะคะ หน้าจอของเขาเป็นทัชสกรีนนะคะสำหรับรุ่นนี้มีในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รองรับในส่วนของตัว ยู เอส บี Bluetooth Audio ได้ แล้วก็ตัวระบบนำทาง Navigator นะคะ ตัวนี้ เอส ดี card เราถอดออกนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัว เอส ดี card ของตัว Fortuner เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะ เราขออนุญาตเก็บไว้ให้ลูกค้านะ แต่วันที่รับรถเนี่ยเราจะทำการติดตั้ง เอส ดี card ให้แน่นอนนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆของเขาได้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ระบบแอร์ของเขาให้มาเป็นแบบออโต้ค่ะ รุ่นนี้แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบไล่ฝ้าให้พร้อมด้วยระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถก็ใส่เข้ามาให้ ระบบป้องกันการลื่นไถลก็ถูกใส่เข้ามาให้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ กระจกมองหลังตัดลดแสงได้แบบ manual นะคะ เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัว แอร์แบ็กให้มารอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มี แอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด จุดเลยนะคะ สภาพโดยรวมภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากๆ แล้วก็ถูกใช้งานได้น้อยเจ้าของเดิมเขารักษาดีมากๆเลยนะคะเบียร์ firm ให้ว่าคันนี้ถ้าใครเดินทางเข้ามาดูเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับตัว สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยสภาพโดยรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบียร์พาไปดูทีละจุดค่ะ มาต่อกันที่สภาพห้องเครื่องกันบ้างค่ะว่าห้องเครื่องของตัวนี้จะเป็นยังไงคันนี้เบียร์ไม่ได้ดับเครื่องเลยนะเบียร์ให้ลูกค้าฟังเลยว่าตัวเครื่องนี้ยังสภาพแบบนิ่งมาก แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ยังนิ่มมากๆเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะน็อตฝากระโปรงด้านในยังเดิมๆทุกจุดค่ะ เราไล่กันมาทีละจุดจาก ด้านในจนถึงคานหน้าเลยนะสำหรับตัวนี้ น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มค่ะ รอยมาร์กสีทุกอย่างจากโรงงานยังอยู่นะคะ จาก คิว ซี ของเขา แล้วก็ที่สำคัญแผ่นเพจยังสมบูรณ์แบบมากค่ะ รวมไปถึงในส่วนของสติกเกอร์มอกด้วยค่ะสำหรับคันนี้ ด้านบนฉนวนกันความร้อนไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานทุกอย่าง รอยเมสอาร์คยังอยู่แบบเดิมๆทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ โครงสร้างหลักยังเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนขยับอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่ขายนะคะ เรามีในส่วนของตัวใบ warranty พร้อมด้วยใบสคบคุ้มครองให้กับคุณด้วย วันนี้ firm ให้เลยว่าคันนี้สวยมาก เดี๋ยวเบียร์พาไปดูในส่วนของราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นช่วงท้ายแล้วก็ราคากันนะคะสำหรับคันนี้เบียร์ย้ำให้อีกรอบหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ V Toyota Fortuner ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่น top up จากเราค่ะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์จองเท่าไหร่ คุณรับส่วนลดคืนไปเลย สิบ เท่า คันนี้เบียร์เปิดจองถึงสูงสุด สามพัน คุณรับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทจาก Perfectcar ของเราค่ะ ที่สำคัญออกรถเริ่มต้นแค่ร้อยเดียว ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้า หนึ่ง ปีเต็มๆอีกด้วย รวมไปถึงในส่วนของรับประกันให้อีกสูงสุด หนึ่ง ปี หรือว่า หมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้เช่นกัน วันรับรถเนี่ยเรามีในส่วนของสคบคุ้มครองใบ warranty บริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าด้วย ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงกับเบียร์เนี่ยเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างเลยก็ได้นะคะ ใครไม่สะดวกโทรสแกน คิว อาร์ Code นะ ขึ้นไลน์ทันทีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านทีมงานเราได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่รบกวนฝากกดนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆ รถดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆเนี่ยเข้ามานำเสนอให้ดูเรามีการอัปเดตลง YouTube ให้ดูทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ วันนี้เบนต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ พร้อมรถสวยๆ แล้วก็ Perfectcar ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ